ครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับผมสันหลังยาวเช่นเคยนะฮะเรามาพบกับ Disney Infinity Marvel ใน part ที่
Found a crossover coin.
เอ้ย Infinity Marvel Super Hero Spider-Man Playset
Collect them all to allow this crossover character to enter this playset
Demo
and unlock exclusive missions.
Demo ย้ำนะว่า Demo ย้ำไว้ก่อนเลยใน part ที่สองกันแล้ว โอเคฮะ ตอนนี้เราไปที่จุดจุดหมายที่เขาให้มา มาแล้วเราต้องไปหาอะไรเคสเคสนะจำชื่อไม่ได้เออนี่โดนเตะ นี่ไงไอ้หายเนี่ยลุกลุกเคสลุกเคส
Sweet Christmas!
เออลุกลุกเคส
Look who decided to show up! Ain't it a great day to be a good guy? We're gonna lay the smack down on Green Goblin in a most epic fashion.
เหมือนบอส ใน demo จะ
I never would have guessed it could be so easy.
เป็นกรีนกอบบินหรือเปล่า อ่า เรามาหาแล้วเขาจะเป็น backup ให้เราแล้วยังไงต่อ เราต้องไปคุยกับเขานะฮะเพื่อรับ quest
The Green Goblin is spawning a bunch of symbiotes all over the city. Check it. They'll be on your radar. Get out there and knock some sense into them.
กรีนกอบบินกำลัง spawn พวกเนี้ย ไปทั่วเมืองเลยนะฮะ ตอนนี้เราต้องไปตรวจดูแล้วก็ เราจะหามันได้โดยการโดยเรดาร์แล้วก็จัดการมันซะ นี่ไงมาละ หน้าตามันน่าเกลียดมากอะบอกเลย มาวู้ฮู้นี่อือนี่นะไม่รู้จักสไปดี้ซะแล้ว สไปดี้อะรู้จักรู้จักไหม รู้จักสไปดี้ไหม อือ
Don't do that again. For your own good.
โอเค เรียบร้อย เสร็จหมดนะฮะ จัดการสามตัวแค่นี้แหละ มีแค่นี้เอง มันมาอีกแล้วฮะ มันไม่ได้มีแค่สามตัว Run get away ออกมาจากที่นี่ หนีเร็ว หนีเร็ว
Go on. I got this block.
ไป
Keep patrolling the area and keep an eye out for people in danger, especially from those symbiotes.
มันต้องกด spacebar สามที เพื่อ ใยจะออก โอ้โหลำบากมาก มาเออวู้วู้ฮู้นี่ นี่ มาวู้ฮู้ยิงใหญ่ ต่อยเตะ เตะ ต่อยต่อยย่า
Oh yeah,
ว้าจ้า
that's what it's all about.
ยังมาอีกเหรอ ยังไม่หมดใช่ไหมเนี่ย โอ้ยพวกนี้เป็นหนอนเป็นงูเยอะแยะ พวกนี้น่าน่าเกลียดน่ากลัว ไอ้พวกนี้มันน่าเกลียด มันเป็นตัวตัวน่าเกลียด ตัวน่าน่าเกลียดน่าเกลียดอ้อย
It's a great day to be on the winning side.
ยังไม่หมดอีกเหรอ มา มา เข้ามันเลย พี่ไม่กลัวอยู่แล้ว ไอ้น้อง level up level up up skill ก่อน up skill นี่ เอามาเลย ชื่อท่าสไปดี้พิโรธสไปดี้พิโรธเอามาจาก เอามาจากไอ้นี่เลย ทอทอ แปลงท่ามา มา สไปดี้พิโลดีดี เอาเป็นนี่ดีกว่า เก็ตชื่อท่า Gatling Web นะฮะ ตั้งเอง ปืน เฮ้ย Web Pistol ดีกว่า ปืน ปืน ปืนพก ปืนพกใหญ่ใหญ่แมงมุมนะฮะ ชื่อท่า โคตร
Nice work,
โคตรติง ตองเลยโคตร
but a hero's job is never done.
ไม่ติงตองโคตร
Patrol the area and be ready for anything.
โคตรเชิม
I'll do the same.
ท่าโคตรเชิมเลย
Let your radar lead the way. If you want to get there in style, the Shield hover car is your new best friend.
โอ้โห นี่เป็นรถของหน่วยชิวเหรอ โอเค จบแล้วฮะสำหรับ demo นะ มีแค่นี้แหละ
Are you up for a real challenge?
มันบอกให้ซื้อแล้ว
What's your location? I need to see you. Come find me.
โอเคฮะ น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละสำหรับ demo แล้วก็ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในแบบเต็มๆแล้วกัน เดี๋ยวจะหาทางซื้อมาให้ได้สำหรับ part นี้ลาไปก่อนแล้วกันฮะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า อย่าลืมนะครับ ถ้าขี้เกียจไม่ใช่ part หน้า ไว้เจอกันใหม่ demo ตัวหน้าจะเป็น Guardian of the Galaxy นะฮะ รอรอชมเลย โอเคสำหรับ part นี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ถ้าขี้เกียจจะสลักยาว บ๊ายบาย สวัสดีครับ